The destination.
วันนี้นะคะต้นอ้อขับเรือพาคุณผู้ชมมาถึงที่พัทยาเลย เพราะว่าจะพามาชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยาค่ะ คือใครที่เป็นสายถ่ายรูปต้องมาเช็คอินที่นี่เลย เพราะว่ามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ แล้วก็มีการตกแต่งที่แบบสวยงามมากๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถถ่ายรูปได้ตั้งแต่ทางเข้าจนถึงภายในเลย พาไปดูกันเลยดีกว่าที่ The House of Benedict พัทยา ตอนนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ภายใน House of Benedict ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนชานชาลารถไฟค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อจะเข้าไปซื้อบัตรก่อนค่ะ ตรงนี้เลย ได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะต้นอ้อรู้สึกว่าเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เลยค่ะ เหมือนเราอยู่ในโลกของเทพนิยาย คือคุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ ภายในสวยงามมากๆค่ะ เขามีการตกแต่งแบบ Gothic style นะคะ แล้วก็มีการผสมผสานความเป็นยุโรปกับเอเชียเข้าด้วยกันอย่างลงตัวมากๆ โดยที่คุณผู้ชมดูได้จากราวบันไดนะคะจะเป็นแบบยุโรปค่ะ แล้วเขาก็มีเป็นแบบไม้ไผ่หรือว่าซุ้มประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความเป็นอินเดียเข้ามา ทางเข้านะคะก็จะมีความเป็นแบบ China แบบจีนเข้ามา คือเป็นการผสมผสานการตกแต่งที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ และคุณผู้ชมสามารถถ่ายรูปได้ในทุกมุมเลย ที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยเขามีบริการทั้งเครื่องดื่มอาหาร มีร้านค้าเยอะมากๆ เอาเป็นว่าเนี่ยแต่ละโซนน่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ เจาะลึกแต่ละมุมเลยมา เมนูเด็ดอยากแนะนำชาชีส เป็นชาผลไม้ แล้วก็มีครีมชีสอยู่ด้านบนสีขาวๆตรงนี้ คืออากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราได้เครื่องดื่มแก้วนี้ไปสดชื่นมากๆเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับงานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม หรือ เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะคะ เป็นงานที่รวบรวมเครือข่ายองค์กรด้านความยั่งยืนระดับประเทศ และระดับโลกมารวมตัวกันมากที่สุดของภูมิภาคอาเซียน ถือเป็นงานที่สร้างโอกาสและเป็นเวทีที่สำคัญ ที่จะทำให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วม พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อเรียนรู้เรื่องความยั่งยืนร่วมกัน โดยงานนี้ได้ตอกย้ำแนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกที่น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการจัดงานงาน เอส เอ็กซ์ สอง พันยี่สิบสาม นำโดย ห้า องค์กรธุรกิจต้นแบบด้านความยั่งยืนระดับโลก ได้แก่บริษัท Frasers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี เอส ซี จี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ตลอดจนเครือข่ายความร่วมมือขององค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่มีใจ มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อน งานด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ระดับประเทศและระดับโลก เพื่อร่วมกันสร้างสมดุลที่ดี โลกที่ดีกว่า Good Balance Better World เช่น จี ซี ได้นำระบบ U-Turn ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มมานำเสนอเพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการจัดการพลาสติกใช้แล้ว โดยเริ่มตั้งแต่การคัดแยก การขนส่ง การรีไซเคิล และอัพไซเคิล จนสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่นำไปใช้ได้ต่อไป และยังมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอีกเพียบ ที่รอทุกคนไปร่วมกันแชร์ประสบการณ์ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานต้องบอกเลยนะคะว่าได้รับความรู้ แนวคิดและวิธีการดูแลโลกอย่างยั่งยืน และสามารถนำแนวคิดและวิธีการไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ เพราะองค์กรต่างๆที่ได้เข้าร่วมงานได้นำเสนอเทรนด์ความยั่งยืนของโลกในทุกมิติที่เป็นเรื่องใกล้ตัว และยังสามารถสัมผัสโลกแห่งอนาคตที่ยั่งยืนได้ โดยแบ่งเป็นโซนต่างๆ เช่น ชั้น G ได้แก่โซน เอส อี พี Inspiration โซน Better Me โซน Better Living โซน Better Community โซน Better World และที่ชั้น แอล จี ได้แก่โซน เอส เอ็กซ์ Food Festival โซน เอส เอ็กซ์ Marketplace และโซน เอส เอ็กซ์ Kids Zone ยังทันนะคะกับการมาร่วมฮีลกายฮีลใจกับงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม งานนี้มีถึงวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนี้ ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มาเริ่มและร่วมลงมือทำในสิ่งที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อความสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่าด้วยกันนะคะ
เก็บขยะทุกที่ แล้วก็ fossil fuel อะใช้น้อยน้อย อย่างเช่นอันนี้เมื่อก่อนเขาใช้มากแล้วก็ฟูบมันลดให้โลกไม่ร้อน ถ้าเก็บขยะ reuse ให้เป็นสิ่งใหม่ๆ ใช้ได้ด้วย จากสิ่งที่เราไม่ใช้แล้วเป็นสิ่งดี
The destination.
มาถึงร้านนี้นะคะคุณผู้ชมสะดุดตามากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีการตกแต่งสไตล์จีน แล้วก็ชื่อร้านเนี่ยก็สะดุดตาตัวนอกแบบสุดๆเลยนะคะ นี่ชื่อว่านารีแดงบาร์หรือว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Lady in Red ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะดังในเรื่องของเครื่องดื่มที่เป็นชา infuse แล้วก็มีเครื่องดื่มที่เป็นชาไข่มุกต้นตำรับจากไต้หวันด้วยนะคะ นี่ให้ดูเมนูสักนิดนึง ชื่อเมนูเขาแบบ สุดๆอ่ะใครเป็นคนตั้งเนี่ยอยากจะรู้จังเลยนะคะอีนางฟ้าเหลืองเป็นอูหลงทีค่ะ <laughs> เมนูถัดมาคือแต๋วสะดุ้งค่ะแหมชื่อน่ารักจังเลยนะคะถัดมาคือสมศรีชุบตนนารีรีดพิษคือแต่ละชื่อเนี่ยสะดุดตามากนะคะแต่ว่าทุกชื่อเนี่ยคุณผู้ชมทุกเมนูก็จะเป็นแบบชา infuse แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยอันนี้คือส่วนหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเมนูเด็ดอยากแนะนำชาชีสเป็นชาผลไม้แล้วก็มีครีมชีสอยู่ด้านบนสีขาวๆตรงนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเราได้เครื่องดื่มแก้วนี้ไปสดชื่นมากๆเลยค่ะคือตัวครีมชีสของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะคือปกติแล้วเวลาที่เรากินครีมชีสมันจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะใส่ความเค็มลงไปนิดนึงเพื่อให้มันแบบเปรี้ยวเค็มแล้วตัวชา infuse ของเขาจะมีกลิ่นของกุหลาบด้วยทำให้แบบมันมีความหอมความหวานความเค็มและความเปรี้ยวอยู่ในแก้วเดียวกันสดชื่นมากๆเลยค่ะ ว้าวคุณผู้ชมคะคือโซนนี้นะคะก็สามารถถ่ายรูปได้และมีการตกแต่งแบบเก๋มากๆเลยค่ะเพราะว่าเขานำเครื่องดนตรีซึ่งเป็นเครื่องดนตรีจริงๆเลยนะคะแล้วมาทำเป็นโคมไฟแบบนี้ให้เราได้ถ่ายรูปกันหลายโซนมากและตรงนี้สามารถนั่งได้นี่ เขามีเก้าอี้เวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะนั่งดื่มเครื่องดื่มก็เอามาวางตรงนี้เป็นโต๊ะแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มหรือว่าจะถ่ายรูปก็ได้มันก็สวยเหมือนกันนะคะเออดีงามมากเลยเป็นการออกแบบตกแต่งเป็นไอเดียที่ดีสุดๆเลย มาถึงอีกหนึ่งร้านนะคะด้านหลังของต้นอ้อเลยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะเป็นเรือดำน้ำสีชมพูค่ะชื่อร้านคือซับมารีนซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็จะมีเครื่องดื่มไว้ดับร้อนเพิ่มความสดชื่นให้กับเรามีหลากหลายเมนูมากๆเลยต้นอ้อสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็น Mermaid Tears Mermaid ร้องไห้ จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะต้นอ้อชอบตัวแพคเกจจิ้งของเขามากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะใส่เป็นแบบอย่างนี้นี่คือให้เราแบบ take away ก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยเรานั่งที่ไหนก็ได้นะคะที่ต้นอ้อบอกไปแล้วดูจากสีคุณผู้ชมเพิ่มความสดชื่นให้กับเราได้อย่างแน่นอนเลยนะคะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพู เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างต้องคนให้เข้ากันสักนิดนึงอืม เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว้าว โอ้หน้าร้อนแบบนี้คุณผู้ชมสดชื่นมากๆเลย เพราะว่ามันมีความซ่าของโซดาด้วย แล้วก็มีความสดชื่นนะคะ ของน้ำผลไม้เหมือนมันเป็นแบบ bubble gum อะค่ะ เหมือนคล้ายๆรสชาติของหมากฝรั่งมีความสดชื่น แล้วก็มีความเปรี้ยวของน้ำมะนาวด้วย คุณผู้ชมคะโซนนี้นะคะก็จะมีซุ้มขายอาหารด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะก็คือร้านโอ้ยัมมี่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูยำต่างๆค่ะ มีทั้งยำคอหมูทอดเหลาทะเลรวมมิตรยำแซลมอนไข่กุ้ง หรือว่าจะเป็นของทอดนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งได้ในโซนนี้ด้วย ถัดมาใครที่ชอบแบบความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ อาหารญี่ปุ่นแล้วก็ขนมญี่ปุ่นค่ะ ด้านนี้เลย ก็ถือว่าเป็นยอดนิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูทาโกยากิค่ะ เขาก็จะมีหลากหลายไส้เหมือนกันนะคะ มีเป็นแบบ original ก็มี หรือว่าจะเป็นทาโกยากิไข่กุ้ง ทาโกยากิ cheesy โอ้โห เอาใจเด็กๆเลยนะคะ หรือถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะ กินขนมญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่นก็มี นี่ด้านนี้ พี่ต้นอ้อชอบมากเลยนะคะ ขนมญี่ปุ่นนี่ค่ะ วาราบิโมจินะคะ อร่อยมีทั้งชาเขียว แล้วก็เป็นแบบ original ก็มีด้วย หรือจะเป็นมัทฉะดังโงะเขาก็มีขนมให้เลือกด้วยเหมือนกันนะคะ ที่โซนนี้ ใครที่ชอบขนมปัง toast ต้องชอบแน่นอนเลย ชื่อร้านเขาชื่อว่า Happy Toast นะคะ สวัสดีค่ะ Happy Toast มีอะไรที่แนะนำบ้างคะ
จริงๆ อร่อยทุกตัวนะคะของเราเพราะว่า
เอามาทุกตัวเลยละกัน เอามาทุกตัวเลยละกัน อร่อยทุกตัวไม่ต้องเลือก
ขนมปังเราเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ท็อปปิ้งว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน แต่ตัว signature ของเราจะเป็น salted caramel นะคะ
นี่ salted caramel นะคะ คือพี่เขาบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลย จะสั่งเมนูไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องเลือกเยอะค่ะ เพราะว่าเลือกอะไรก็ได้เลยค่ะ และที่นี่เนี่ยเขามี toast ที่เหมือนกัน แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกหน้าที่แตกต่างกันได้ เขามีหน้าให้เลือกเยอะมากนะ ด้านนี้เขาบอกว่าเมนูแนะนำก็คือ salted caramel นะคะ ตอนนี้เลยนี่ salted caramel ใครที่ชอบขนมปังเดินมา Happy Toast เลยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งซุ้มอาหารค่ะ So It Fine มี corn dog corn dog ไส้กรอก หรือจะเป็นไส้กรอกชีสก็มี หรือว่าเราอยากจะได้เป็นยากิไส้กรอกสายแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง เพิ่มความเผ็ดซับซ่าเขาเลือกผงได้ด้วยนะ เออถ้าคุณผู้ชมแบบเลือก corn dog มาเสร็จปุ๊บ แล้วอยากจะเลือกผงของตัวเองก็ได้ เลือกหนึ่งอย่างก็ได้ เลือกซอสได้ด้วยค่ะ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง น่ากินมากเลยนะคะ ของที่สั่งได้แล้วนะคะ
Salted caramel
นี่ Happy Salted Caramel นี่ค่ะคุณผู้ชม หอมคาราเมลสุดๆอ่ะ ดูขนมปัง toast เขาคุณผู้ชม คือกรอบนอกนุ่มในแน่นอน เห็นปะ คือมันจะนุ่มอยู่ข้างในแล้วตรงเนี้ยมันกรอบอยู่ ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะ ที่ชั้นสองก็มีโซนของเครื่องดื่ม มีอาหารให้เราได้เลือกซื้อเลือกสั่งแล้วก็มานั่งรับประทานได้ค่ะ โซนชั้นสองเหมือนอยู่สวนสนุกเลย มีม้าหมุนด้วย อันนี้เป็นการตกแต่งนะ เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปขี่ม้า <laughs> ดูอย่างเดียวถ่ายรูปได้ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะมาก เห็นไหมคะ สั่งเครื่องดื่มบริเวณนี้มานั่งตรงนี้ได้หมดเลยนะ น่ารักอ่ะ ตกแต่งดีดีโซนนี้ ถัดมาก็จะมีห้องค่ะ ซึ่งห้องด้านในเนี่ย เข้ามาเลยดีกว่า นี่ โอ้โห คุณผู้ชม มีโซนให้เราได้นั่งเยอะมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะ เขา เอา surfboard มาทำเป็นโต๊ะ แล้วเอาเตียงสองชั้น มาทำเป็นเก้าอี้ ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะแบบเนี้ย ไอเดียเขาดีมากๆเลยอ่ะ ชอบมาก ว้าว อันนี้คือเครื่องดื่มที่สั่งเอาไว้ค่ะ อันนี้จะเป็น mango smoothie อยู่ใน bucket แบบนี้เลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ คุณผู้ชม ชื่อร้านนี่เลย Surf Spin นะคะ คือเป็นเมนูที่ดับร้อนได้ดีมาก ๆ เลย แล้วชอบการตกแต่งมาก ๆ เลยค่ะ เขาใช้มะม่วงหนึ่งลูกเลยนะคะ อยู่ในนี้แล้วก็ทำเป็นสมูทตี้ให้เราแบบสดชื่น เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างโหคือมากับเพื่อนเนี่ย เราแบบกินได้เต็มที่เลยนะคะ ถ้ามาคนเดียวเนี่ย ก็แบบจุกๆไปเลย <laughs> ได้รสชาติของมะม่วงสุกเต็มที่มากๆ คุณผู้ชม อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆค่ะคุณผู้ชมยังมีเมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจของที่ร้าน Surf Spin อีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็เน้นผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ เลือกผลไม้ที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะ ผลไม้อย่างดีค่ะคุณผู้ชมนำมาทำเป็นสมูทตี้แบบนี้ให้คุณผู้ชมแบบจัดเต็ม แล้วเวลาที่เราดื่มไปแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นเนื้อของผลไม้แบบเต็มๆของจริงนะคะ แล้วก็หวานน้อยด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ มาถึงโซนใหม่ของที่นี่อีกหนึ่งโซนนะคะ คือโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่จัดแสดงงานศิลปะ และเหตุจะต้องทำแบบนี้ <laughs> เพราะเรากำลังเลียนแบบภาพข้างหลังนะคะ คือภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาพที่เด่นมากๆในโซนนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีจัดแสดงงานศิลปะของศิลปินไทยหลายท่านมากๆ คุณผู้ชมสามารถเดินเข้ามาดูได้เขาจะมีแบบคำอธิบายว่าศิลปะชิ้นนี้ใครเป็นคนทำใครเป็นคนวาดราคาเท่าไหร่เขาติดไว้หมดเลย ถ้าคุณผู้ชมชอบชิ้นไหนสามารถบอกเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้เลยนะคะ ก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วย เขาก็จะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนงานศิลปะมาให้เราได้ชื่นชมแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปินไทยทั้งหมดค่ะ แต่ว่าเป็นศิลปินไทยนะคะที่นำผลงานไปจัดแสดงโชว์ที่ต่างประเทศมาแล้ว แล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ น่ารักจังเลย อันนี้ทวิน ที่ร้านป้าแดงนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำด้วยในการทำสวนกระถางกระบองเพชรค่ะ
The destination. The destination.
คุณผู้ชมคะพอถึงช่วงเย็นๆนะคะ ที่นี่จะมีอีกหนึ่งโซนที่เปิดใหม่ค่ะ เป็นเหมือน night market หรือว่าตลาดนัดตอนคืนนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีซุ้มเล็กๆ ขายเสื้อผ้าขายอาหารขายเครื่องดื่มด้วยนะคะ แล้วก็มีโซนให้เราได้นั่งรับประทานอาหารรับประทานเครื่องดื่มอยู่ด้านในด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแบบ open รับบรรยากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็มีมุมให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมากๆด้วย เดี๋ยวตามต้นอ้อไปนะคะ ไปดูว่ามีอะไรมาขายบ้างวันนี้ มีต้นกระบองเพชรน่ารักมากๆเลย ใครที่ชอบกระบองเพชรแบบนี้ มาซื้อที่นี่ได้นะคะ เอาไปตกแต่งบนโต๊ะทำงาน หรือว่าในห้องในห้องทำงานของเราในห้องนอนก็ได้นะ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นต้นอะไรนะคะ
เออเป็นยิมโนคาลิเซียมค่ะ
ตัวนี้กว่าจะมีดอกนานไหมคะ
ตัว ตัวนี้สี่ปี
ต้นนี้อายุประมาณสี่ปี แล้วก็เริ่มมีดอกตอนสองปีขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยอ่ะ แล้วดอกเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็เกิดใหม่
อ่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็จะบานต่อ
คือเป็นดอกแบบนี้บานสี่วัน แล้วก็จะหุบพรุ่งนี้เช้าก็บานใหม่
ใช่
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ เห็นกระบองเพชรแบบนี้แล้ว อยากจะตกแต่งสวนกระบองเพชรบนกระถางของเราเอง ก็สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้ได้ เขามีอุปกรณ์ตกแต่งเยอะมากเลย นี่ เราสามารถซื้อแล้วก็เอามาตกแต่งเป็นสวน เขาเรียกเป็นสวนกระถางนะคะ ของเราเองได้ และนี่นี่นี่คุณผู้ชมมีด้วย คุณผู้ชมคะคือกระถางแบบนี้เนี่ยสามารถเลือกต้นไม้แล้วก็เอามาจัดตกแต่งในกระถางแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกอุปกรณ์ตกแต่งวางบนต้นไม้บนกระถางของเราได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่นะคะถ้าอยากจะได้สวนกระถางกระบองเพชรกลับบ้านก็สามารถทำเองได้เหมือนกัน นี่ที่ร้านป้าแดงนะคะก็จะมีกิจกรรมให้ทำด้วยในการทำสวนกระถางกระบองเพชรค่ะซึ่งต้นอ้อก็เลือกกระบองเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ต้นที่ต้นอ้อเลือกค่ะ แล้วก็ต้องเลือกกระถางด้วยอันนี้คือป้าแดงบอกว่าถ้าเลือกมาเยอะขนาดนี้ <laughs> ก็ต้องเอากระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งที่เราสามารถเลือกได้มีกระถางอุปกรณ์ตกแต่งมีกระบองเพชรแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการจัดสวนกระถางกระบองเพชรของเราเองป้าแดงคะตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวสับเอามาใส่รองก้นค่ะ
อ่างั้นเราใส่เข้าไปเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใส่
ในระหว่างนี้ทำไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลยสัก
อ่าใส่เยอะไหมคะ
หนึ่งในสี่ของกระถาง
อ่าหนึ่งในสี่ของกระถางอันนี้เป็นดินอะไรอะคะ
เอ่อเป็นดินสูตรของที่ร้านค่ะ เป็นดินใบก้ามปูค่ะ
อ๋ออ่าเป็นสูตรของที่ร้านอ่า
แทบจะล้วนเลย แล้วก็จะใส่
แล้วก็เทเข้าไปเลยใส่เยอะไหมคะ
ประมาณเซนหนึ่งในขอบกระถาง
อืมใส่ไปเลย
ไปเลยค่ะ
แล้วทำไงต่อคะ
ก็เราเลือกต้นที่สูงก่อนค่ะ
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวนกระถางต้นกระบองเพชรของต้นอ้อค่ะสวยไหมคะโอ้ อันนี้คือจินตนาการเต็มที่เลยนะคะคุณผู้ชมสามารถมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้ค่ะในโซน Night Market หรือว่าตลาดนัดตอนกลางคืนนะคะของที่ House of Benedict ค่ะหรือว่ามาที่ร้านป้าแดงชื่อร้านว่าแคนตัสนะคะมาเลือกได้เลยแบบนี้สวยงามมาก ได้ของกลับบ้านแล้ว happy ที่สุด มาถึงอีกหนึ่งร้านนะคะด้านนี้เป็นเจ้าของร้านค่ะร้านนี้ชื่อว่า
คอลัด second hand ครับ
Collage Second Hand นะคะแสดงว่าของในร้านก็จะเป็นของมือสองหมดเลยปะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
หลักๆทางร้านก็จะเน้นเป็นเสื้อมือสองครับ
อ่านี่นะคะดู
ก็จะมีเป็นแขนสั้น
นะเป็นแขนสั้นเป็นเสื้อมือสองแต่ว่าดูเหมือนมือหนึ่งมากเลยเนอะดูใหม่มากเลยแล้วก็สภาพดีมากๆซักรีดเรียบร้อยเลยสวยมากเลยอ่ะมีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายเลย
ตัวครับซักรีดเรียบร้อย ใช่ครับส่วนใหญ่จะใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยครับ
อ่าอ่าเสื้อคลุมก็มีเก๋ๆเอาคุณภาพดีนะเป็นงานวินเทจแบบคุณภาพดีมากนี่ สวยงาม อันนี้มาช้อปปิ้งได้ แล้วนอกจากเสื้อผ้าแล้วยังมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะมีเป็นมีหมวกมีผ้าพันคอ
นี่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 
ครับผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ อ่า สวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยคุณภาพดีมากเลยคุณผู้ชม
ใช่
คือพี่เขาแบบ ฉะ
คือทางร้านเราจะคัดมาแบบ
ดีคัดแล้วเนาะ อันนี้เป็นของมือสองที่คุณภาพดีมากนะ เนี่ย
เป็นผ้าพันคอบางคนก็ทำเป็นเสื้อได้ครับ
สวยๆ อ๋อแล้วมันเป็นผูกเป็นแบบเหมือน
ใช่หรือไม่ก็ผูกผูกหัวได้
เขาก็จะเออเขาจะมีเทคนิคในการผูกให้เหมือนเป็นเสื้อได้ด้วยอันนี้กระเป๋า
งานกระเป๋าน่ารักน่ารัก
น่ารักมากดูสิ อันนี้เป็นของมือสองที่คุณภาพดีจริงๆ
อย่างกระเป๋านี้ก็ราคาแค่ห้าสิบบาทครับ
อันนี้ห้าสิบบาท
ใช่
ห้าสิบบาทเท่านั้น และใบนี้ล่ะคะใบนี้
นี้ร้อยหนึ่งครับ
อันนี้แค่ร้อยเดียวคุณผู้ชมสวยมาก คุณภาพดีสุดๆร้อยเดียว
อย่างหมวกนี้ก็ใบละร้อย
อันนี้ก็ร้อยเดียวเหรอคะ
ร้อยเดียวครับ
โอ้ว้าวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองใส่ดูนะ อันนี้หมวกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ว้าว ร้อยเดียว คุ้ม มาอีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านนี้ก็จะขายเสื้อผ้าแบบผ้ามัดย้อม สีสันสวยงาม มาทะเลนะคะ เราก็ต้องใส่เสื้อผ้าประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ร้อนแบบนี้ก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ จะได้แบบระบายอากาศดี สบายๆ มีหลายแบบให้เลือกนะ อันนี้เป็นแบบกางเกงขาสั้น น่ารักมากเลย เป็นสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไขว้อยู่ข้างหลังแบบนี้ เป็นสายไขว้ น่ารัก เป็นกางเกงขาสั้นใส่แบบสบายๆ ช่วงหน้าร้อน นี่มีเดรสด้วย อ่า มีเดรสนะคะ ผ้าพันคอ นี่นี่นี่ผ้าพันคอ อืม ใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมห่มได้นะอันเนี้ย
เอาปูปูได้อะไร
เออไปปูแล้วแบบอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยสีสันสวยมาก ใครที่สนใจเสื้อผ้าสีสันเป็นผ้ามัดย้อมแบบนี้ แวะมาที่ร้านพี่นิดได้เลยนะคะเนี่ยพี่นิดเขาก็จะเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย <laughs> ใส่เองเลย
ค่ะชอบใส่ค่ะ
ใส่ ใส่เองขายเองอารวยเองอามาอุดหนุนพี่นิดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะต้นอ้อเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องของการถ่ายรูปเพราะว่ามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ และก็ทั้งกินทั้งดื่มช้อปปิ้งแบบจุใจเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ แวะมาที่พัทยาแนะนำเลยนะคะ ว่าอย่าลืมมาเช็คอินที่ The House of Benedict พัทยาด้วย มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เราห้ามพลาดเด็ดขาด เปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กันแบบจุใจกันไปเลยนะคะ และถ้าใครเปิดมารับชมความสนุกสนานของเทปนี้ไม่ทัน สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook Fanpage The Destination ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วนะคะ พบกันใหม่ในรายการ The Destination ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ แต่ว่ามีแค่ต้นอ้อคนเดียวนะคะ เป็นโรสค่ะ แจ็คอยู่ไหน หาแจ็คไม่เจอค่ะ แจ็คอยู่ที่ไหนอะคะ ไม่มีนะคะ เราก็กางต่อไป